ครับในฐานะนิสิตจุฬานะครับอยู่ก็คิดว่าจะทำเต็มที่ครับในการแข่งขันในตัวแทนจุฬาครับผมยังไงก็ทุกครั้งที่ลงสนามก็จะคิดว่าทำเพื่อมหาลัยครับแมตช์นี้ก็เลยทำเต็มที่จนถึงได้เหรียญทองครับรู้สึกภูมิใจครับ
จากแชมป์โลกแชมป์ซีเกมด้วยมาแข่งขันกดดันอะไรไหม
ครับ จากแมตช์นี้ก็เหมือนเดิมครับอยู่ก็ไม่ประมาทคู่ต่อสู้ครับผมก็ให้เกียรติคู่ต่อสู้เพราะว่าก็ทำเต็มที่ครับถ้าเจอใครก็ทำเต็มที่แข่งให้เต็มที่จนกว่าเวลาจะหมดครับผมเพื่อให้เกียรติคู่ต่อสู้ด้วยครับ
รอบชิงครับเล่นงานเลือดขึ้นขนาดนี้เนี่ยครับ
<laughs> ครับผมอยู่ก็ต้องเต็มที่ครับเพื่อแบบไม่ให้แต่เราต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้ด้วยเพราะคู่ต่อสู้ก็เต็มที่กับเราเราก็ควรเต็มที่กับคู่ต่อสู้เพราะฉะนั้นก็อยู่ก็ใช้ฝีมือทุกอย่างครับเพื่อเอาชนะครับผมอยากเป็นตัวแทนมหาลัยอยู่แล้วเพื่อมาแข่งกีฬามหาลัยเพราะว่า มันเป็นช่วงวัยอายุหนึ่งที่แบบเราอยู่ในมหาลัยเนาะเราก็อยากทำเพื่อมหาลัยแล้วก็เป็นตัวแทนมหาลัยครับจริงๆก็เห็นเพื่อนแข่งๆก็แบบตื่นเต้นครับคนเชียร์ดังมากๆครับแล้วก็สถานการณ์คือคึกคักมากๆครับทุกคนแบบต่างคนต่างเชียร์แบบมหาลัยก็ไม่ยอมไม่มีใครยอมใครเลยครับจริงๆก็อยู่ก็แข่งพรุ่งนี้อีกวันครับเป็นประเภททีมครับผมแล้วก็แมตช์ระดับนานาชาติก็ปีนี้โค้ชเชก็แจ้งว่ามีเอเชียนเกมกับชิงแชมป์เอเชียครับซึ่งก็เป็นเป้าหมายหลักของปีนี้เลยครับอยู่ก็จะทำเต็มที่ครับผมครับยังไงก็ถ้าใครที่เป็น FC หรือว่าแบบคอยเชียร์อยู่ติดตามเนี่ยก็มาถ่ายรูปกันได้ครับอยู่ก็แบบอยากถ่ายกับทุกคนมากๆครับอยู่ก็แบบทุกกำลังใจทุกเสียงเชียร์ทุกเสียงปรบมือเนี่ยล้วนได้แบบทำให้อยู่เนี่ยประสบความสำเร็จทั้งนั้นเลยครับยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบมายินดีกันแล้วก็มาถ่ายรูปกันครับ